สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูอายนะคะ ครูกมลทิพย์ สถิตย์พงษ์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรายังอยู่กันในสาระการเรียนรู้ของภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ประเทศไทยนะคะสำหรับภาคที่ 2 ที่ครูอายจะสอนนะคะ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ภาคที่ 2 ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนลักษณะทางกายภาพของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูงนะคะ มีแอ่งที่ราบคล้ายถ้วยอยู่ตรงกลางนะคะ ลักษณะพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกและด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นแนวเทือกเขาสูงนะคะ นักเรียนจะเห็นได้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ จะเป็นบริเวณแนวเทือกเขาสูงนะคะ นักเรียน และลักษณะภูมิอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนก็จะเป็นแบบร้อนชื้นสลับแห้งแล้งนะคะ นักเรียนซึ่งจะมีช่วงที่แห้งแล้งเนี่ยยาวนานกว่าช่วงที่ชุ่มชื้นนะคะ นักเรียนอุณหภูมิเฉลี่ยของเขาเนี่ยก็จะประมาณ 24-28 องศาเซลเซียสนะคะ มีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีทั้งฤดูร้อน ฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ และเนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนอยู่ลึกเข้าไปในส่วนของแผ่นดินเนี่ยและมีทิวเขาเนี่ยกั้นทางขอบด้านใต้แล้วก็ด้านตะวันตก แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนจึงทำให้ภูมิอากาศเนี่ยเป็นอากาศแบบแห้งแล้ง และพื้นดินส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเป็นดินทรายทำให้ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้นะคะ ก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีลักษณะพื้นที่แห้งแล้งกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะ นักเรียน เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนก็จะแม่น้ำเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดจากพื้นที่ป่าบริเวณเขาทางตะวันตก แล้วก็ทางใต้นะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และลักษณะของดินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียน ดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมาจากวัตถุต้นกำเนิดเป็นหินทราย แล้วก็หินทรายแป้งนะคะ นักเรียน และหินดินดานที่ผุสลายจากภูเขาต่างๆทำให้เนื้อดินส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นดินทราย รวมถึงธาตุอาหารในดินเนี่ยมันก็จะมีน้อย จึงทำให้ดินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นดินจืด ดังนั้นการเพาะปลูกพืชต่างๆเนี่ยก็จะต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็จะต้องเพิ่มธาตุอาหารลงไปในดินนะคะ เนื่องจากมันเป็นดินทรายนะคะ และแม่น้ำสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนก็จะมีแม่น้ำโขงนะคะ เป็นแม่น้ำสายสำคัญ แล้วก็มีแม่น้ำชี แม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำศรีสงครามนะคะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีหนองหานนะคะ นักเรียน และนี่ก็คือลักษณะของแหล่งน้ำนะคะ ส่วนพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณป่าดิบนะคะ แล้วก็ป่าสนเขานะคะ นักเรียน แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติ แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญนะคะ ก็จะมีอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ นักเรียน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็จะสวยงามมาก มีอุทยานแห่งชาติภูเรือ แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ นักเรียนพันไม้อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ ก็จะเป็นไม้เต็งไม้ลังไม้แดง แล้วก็จะมีพวกไม้ประดู่แล้วก็ไม้พยุงนะคะ แร่ธาตุที่สำคัญนะคะ นักเรียนก็จะมีดีบุก มีเหล็กนะคะ แล้วก็มีแมงกานีสนะคะ นักเรียนและนี่ก็คือลักษณะของทรัพยากรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนลองดูซิว่ามีจังหวัดไหนคุ้นหูนักเรียนบ้างนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนประกอบไปด้วย 20 จังหวัดนะคะ จังหวัดแรกก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นักเรียน อันที่2ก็คือขอนแก่น อันที่3ก็คือชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุบลราชธานี และจังหวัดน้องใหม่นะคะ นักเรียนก็คือจังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 168,857 ตารางกิโลเมตรนะคะ นักเรียน เด็กๆลองดูนะคะว่าเด็กๆเคยได้ยินจังหวัดไหนหรือว่าเคยไปจังหวัดไหนมาบ้างนะคะ และกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แน่นอนเรามาดูด้านแรกนะคะ นักเรียนก็คือด้านเกษตรกรรมนะคะ พื้นที่ใช้ประโยชน์ทางเกษตรกรรมเนี่ยคือที่ดอนเป็นที่ปลูกพืชไร่นะคะ พืชไร่ก็อย่างเช่น ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังนะคะ แปลงหม่อนนะคะ แล้วก็พื้นที่แปลงนาเนี่ยเขาก็จะไว้สำหรับปลูกข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ นักเรียน ถ้าพูดถึงข้าวเหนียวเนี่ยก็ต้องยกให้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะ นักเรียนเขาก็จะปลูกข้าวเหนียวได้ดีนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะอร่อยนะคะ ส่วนทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีการทำน้ำตาลนะคะ นักเรียนที่มาจากอ้อยนะคะ แล้วก็จะขึ้นชื่ออย่างนึงก็คือการทอผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้ายนะคะ ส่วนด้านการค้าและก็การบริการนะคะ นักเรียนก็จะมีด่านการค้าที่ด่านหนองคายเวียงจันทร์นะคะ แล้วก็มีด่านที่นครพนมท่าแขกนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวครูอายจะพาไปเจอในสไลด์ถัดไปนะคะ เรามาดูสถานที่สำคัญที่แรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะนักเรียนก็คือทะเลบัวแดงนะคะที่หนองหานอยู่ที่กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะนักเรียนก็จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่เขาบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเป็นอย่างมากนะคะก็จะมีสัตว์น้ำในบริเวณนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะนักเรียนและนี่ก็คือทะเลบัวแดงนะคะนักเรียนก็จะเป็นดอกบัวเนี่ยสีแดงเรามองไปเนี่ยก็จะเป็นบึงที่แบบมีดอกบัวสีแดงสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะนักเรียนอันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ และสถานที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ที่2นะคะนักเรียนก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะที่คุณครูเคยพูดไปตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมคะอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยนักเรียนจะอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะนักเรียนซึ่งเขาก็จะไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นตลอดทั้งปีนะคะก็จะมีช่วงเวลาให้ขึ้นนะคะนักเรียน ซึ่งการไปภูกระดึงเนี่ยนะคะนักเรียนถ้าเราจะขึ้นไปสู่ยอดภูกระดึงเนี่ยเราจะต้องเดินเท้าไปเนี่ยทั้งหมดประมาณเดินเท้าไปถึงเขาจะเรียกว่าไปถึงด้านบนนะคะก็ประมาณ5กิโลนะคะนักเรียนจะไม่มีทางที่รถเนี่ยสามารถขึ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นสภาพภูมิประเทศแล้วก็ สภาพภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากแล้วก็จะเป็นป่าไม้ที่หลากหลายนะคะนักเรียนซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะนิยมมาชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะนักเรียนที่ภูกระดึงนะคะ ซึ่งการขึ้นภูกระดึงเนี่ย ระยะทางเนี่ยมันอาจจะดูไกลนะคะแล้วก็การขึ้นเนี่ยอาจจะยากลำบากนะคะแต่ครูรับรองเลยว่าถ้าลองได้ขึ้นไปถึงเนี่ยได้ไปเห็นภูมิประเทศแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของภูกระดึงเนี่ยก็จะลืมเหนื่อยครูอายเนี่ยเคยได้มีโอกาสไปมาครั้งหนึ่งนะคะภูกระดึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ถ้าเราอยากไปสัมผัสธรรมชาติก็แนะนำที่นี่เลยค่ะภูกระดึงนะคะ และสถานที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันที่3ที่ครูอายยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะนักเรียนก็เขื่อนลำตะคองนะคะนักเรียนอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งนครราชสีมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นประตูสู่ภาคอีสานนะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าใครจะไปภาคอีสานเนี่ยก็จะต้องผ่านนครราชสีมานะคะลักษณะของเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะมีทิวเขาโอบล้อมนะคะแล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมีเขื่อนที่ช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นถ้าใครได้มีโอกาสไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือว่าภาคอีสานเนี่ยก็จะเห็นบริเวณเขื่อนลำตะคองนะคะนักเรียนก็ตอนนี้นะคะนักเรียนมีรู้สึกว่าจะมีทางด่วนพิเศษนะคะตัดผ่านนะคะถ้าเราขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราก็จะมองเห็นสภาพภูมิประเทศแล้วก็สภาพภูมิศาสตร์ของเขื่อนลำตะคองนะคะซึ่งเป็นเขื่อนที่กว้างใหญ่มากแล้วก็กักเก็บน้ำไว้สำหรับให้ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะนักเรียนใช้ในช่วงหน้าแล้งค่ะ และสำหรับแบบฝึกหัดของคุณครูในวันนี้นะคะ นักเรียนคุณครูมีโจทย์ให้นักเรียน 5 ข้อนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เขียนข้อ 1 แล้วก็ตอบลงในสมุดได้เลยนะคะคำตอบทุกข้อนะคะ จะอยู่ในคลิปการสอนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูนะคะ ว่าแต่ละข้ออยู่ตรงหน้าไหนนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูไอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ